นี่ใครที่นึกภาพไม่ออกนะฮะลองมองไปด้านซ้ายมือของผมตรงนี้ เห็นน้องแอเรียลกับนั่นคือซินเดอเรลล่าใช่ไหมฮะ แอเรียลกับซินเดอเรลล่านะก็จะมีเป็นตุ๊กตานะครับ มีถุงเท้า มีเชือกรองเท้าผมว่าเชือกรองเท้านี้น่ารักมากนะครับว่า แบรนด์ Keds เนี่ยเป็นแบรนด์รองเท้าผ้าใบที่อายุ100กว่าปีแล้วนะทุกคน คืออยู่มานานมากๆเท้าก็แน่นอน ดีไซน์จากวัสดุผ้าเป็นผ้าฝ้ายออร์แกนิกด้วยนะครับที่นุ่มแต่ว่าทนทาน และยังไม่ใช่แค่นั้นครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือพื้นรองเท้า ซึ่งผลิตจากยางคุณภาพนะครับ ช่วยรองรับชอบในการใส่รองเท้าผ้าใบมากๆ โดยเฉพาะรองเท้าผ้าใบของ Keds เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแฟนตัวยงเลย เดี๋ยวเธอจะมาร่วมพูดคุยถึงคอลเลกชัน Fall Winter 2022 ด้วยนะครับ สวัสดีจ้า เรานั่งคุยกันเนาะเรานั่งคุยกันดีกว่า จะได้ให้โบโชว์รองเท้า นี่ ทักทายทักทายเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะพี่โก้วสีหวานได้ก็เท่ก็ได้ได้ทุกลุคเลยค่ะทำงานหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลย
เป็นยังไงบ้าง งั้นถามถึงโบว่าปกติแล้วเนี่ยชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราเป็นคนที่ใส่รองเท้าผ้าใบบ่อยไหม
บ่อยมาก
บ่อยกว่าส้นสูงไหม
บ่อยกว่าส้นสูงค่ะส้นสูงเนี่ยจะใส่แค่แบบว่าเวลาทำงานหรือว่าแบบเวลาจำเป็นเท่านั้นแบบอ่ะไปงานแล้วต้องแบบว่าสวยหน่อยแต่ว่าถ้าเรื่องทะมัดทะแมงหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องผ้าใบเท่านั้นเลยค่ะโบเนี่ยที่หนึ่งคือให้เคสเพราะว่าเขามีหลายดีไซน์แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะทุกคนไปซื้อกันนะคะ
แน่นอน อ่า อ่าไม่เพราะว่าจริงๆจริงๆเหมือนแบบเรารู้จักกันมานานเหมือนเราเห็นล่าสุดนี่ไงทาง Keds ของเราก็ได้มีของขวัญเรียกว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับแฟนๆของ Keds ซึ่งก็เป็น
ใช่ค่ะ
ของที่ระลึกจากดิสนีย์มีทั้ง ถุงเท้ามีเชือกรองเท้า
อืม
มี charm มีตุ๊กตา
ใช่ ใช่
มีสติกเกอร์
ใช่ค่ะ
มีอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
รู้สึกเป็นยังไงบ้างกับแบบว่าของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้
หนูว่ามันเป็นของขวัญที่แบบหลายๆคนชอบมากๆด้วยอะค่ะไม่ใช่แค่แบบว่ารุ่นเด็กอย่างเราอย่างผู้ใหญ่เขาก็ยังชอบกันอยู่
ใช่ใช่
สาวๆทุกคนชอบแน่นอน
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบดีอะดีมาก
แล้วเราล่ะชอบเจ้าหญิงดิสนีย์ในห้าคนนี้ก็พอนะ ให้เลือกหนึ่งในห้าถ้าต้องเลือกเลือกใครครับ
ๆค่ะ คู่กับคนไทยแบบมานานมาก แล้วคือกับตัวโบเองเนี่ยก็คือใส่ตั้งแต่แบบช่วงมัธยมปลายแบบช่วงเข้ามหาลัยเพราะว่าเราเห็น
อ่า ครับ
พี่ๆใส่แบบว่าชุดนิสิตแล้วเข้ากับรองเท้าผ้าใบขาวมากๆแล้วคือเคสนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าเราเห็นแบบนิสิตทุกคนใส่อ่ะแบบ
เออจริงจริง ผมนึกว่าแจกฟรีตอนลงทะเบียนเรียนไม่ใช่นะฮะคือทุกคนซื้อ
ไม่ใช่ค่ะทุกคนซื้อ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์มากๆที่แบบว่ายุคแบบนิสิตจะต้องใส่กันมันเข้ากันจริง
คือเป็น must have item เลย
ๆมากๆแล้วก็ รุ่นที่ชอบจริงๆจะมี Kickstart
อ่า
อันนั้นคือใส่แล้วแบบว่าเท่ด้วยแล้วก็แบบ หวานได้ด้วยไปทำงานก็ได้แบบว่าเดินไปเที่ยวก็ได้แบบจะกลัวเลอะไหมก็แบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยสามารถเช็ดออกได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม ลุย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 
ส่วนคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ชอบเหมือนกันค่ะ ฉันไม่ติดแล้วกับแฟนฉันน่ะติดแกมากกว่า หัวใจตอนนี้ไม่ว่างเพราะมีเธออยู่ข้างๆนี่ไง เจอหน้ากันอยู่แทบทุกวัน เพื่อนก็ทำให้เบื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันจะตอบให้หายสงสัย วันแรกจะมาวันนี้จะไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง ว่าไง แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย เพราะมีแฟนก็หายตัวไปเลยนะไอ้เพื่อนก็ยังจำได้อยู่ไหมล่ะใช่สิเมื่อก่อนอะตัวแทบติดกันเดี๋ยวนี้ก็ทักแชทกว่าจะอ่านตั้ง10วันตอนโสดนะเอ้าพี่กีค่ะ ตอนนี้แค่นัดเจอเธอจะกราบขอขมาจะติดแฟนก็มี limit หน่อยนะจ๊ะถ้าเพื่อนสนิทเราคงก็ไม่รักใครแล้วนะ วันแรกจะมาวันนี้จะไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง ดังๆหน่อยได้ยินไหมคะ ขอบคุณค่ะ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย ขอบคุณค่ะโอ้ยร้องดังมากเมื่อกี้ห้างแตกเลย ว้าว เดี๋ยวท่อนต่อไปช่วยร้องด้วยนะ ขอแบบ คอแตกเลยอะเพราะเราเสียงหายแล้ว ข้างบนร้องได้ไหมคะ ได้เนาะท่อนต่อไปช่วยร้องด้วยนะ พร้อมกันแฟนผมน่ารัก เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยแฟนผมน่ารัก ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อุ้ยดีใจจังเลยได้ร้องเพลง อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าครั้งแรกที่ได้ร้องสดแบบว่าจริงๆให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เราก็ lip sync เนาะ พี่ทอยค่ะ พี่ทอยช่วยมาร้องด้วยนะ Till as old as I True as it can be, barring even friends, then somebody met unexpectedly. The Toy ค่ะ
Just a little change, small to say the least, both a little scared, neither one prepared.
Beauty and the Beast, ever just the same, ever a surprise,
Ever as before, and never just as sure
as the sun will rise. Tell us all as time, oh, turn us all a song, oh,
Bittersweet and strange,
finding you can change, learning you are wrong.
Certain as the sun
Certain as the sun
rising in the east,
tell us all the time,
song as old as rhyme.
Beauty and the Beast. Tell us all the time,
Song as old as rhyme.
Beauty and the Beast. ขอบคุณค่ะ
ลองไปในอวกาศจะมีแต่เธอ มีแต่เธอแบบไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอยลองไปในอันตรายจะมีแต่เธอ มีแต่เธอแบบไม่ต้องกลัวคิดถึงฉันวันละนิดคิดตอนที่ยังไม่เสร็จเช็ดวันละนิดก็พอ I say shit 100% rich ไม่ต้องคิดชีวิตลิงเธอไม่ต้องนั่งรอ Say don't care ยอมทักไลน์ภาวนามากมาย but you say bye bye hey You say don't be a little kid just do it like a quiz I'm gonna let you fly ความรักเธอไม่ตกลงความรักเธอไม่หลงรักเหนื่อยไหมอยากให้เธอพักก่อนที่ฉันจะพาเธอลอยความรักฉันไม่ตกหลุ ความรักฉันไม่หลงรัก เหนื่อยไหมอยากให้เธอพักก่อนที่ฉันจะพาไปฉันจะพาเธอ สุดยอด ลองไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย ลงไปในอันตรายจะมีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวแต่ตอนจบก็ไม่มีใครที่บอกเธอแค่ในละครนั้นล้อเล่นฉันไม่ได้คิดว่าก่อนเคยจะเป็นใครไงแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้จะพิเศษเสมอไปแสนดีเลิศเลิศอย่างที่เข้าใจตามที่คิดไว้ไม่ได้ Oh, 'cause I don't wanna take your time เธอดูอีกแล้วหลงรักเธอจะละลาย Oh baby girl I just wanna get you ฉันจะพาเธอลอย ลงไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย ลงไปในอันตรายจะมีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัว Oh oh ลาลาลาลอยลาลาลาลอยลาลาลาลอย เอ้ย yeah ลาลาลาลอยลาลาลาลอยลาลาลาลอย oh ลาลาลาลอยลาลาลาลอยลาลาลาลอย yeah ลาลาลาลอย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 ขอบคุณครับ
เพราะเห็นมีลายประสานด้วย
เราแบบ ใช่เราคือตอนแรกที่มาแต่ดนตรีเราก็แบบขึ้นไม่ถูก
เออ
เราก็ขอให้เขา ลองแบบไกด์มาให้หน่อยได้ไหมเขาก็ทำให้น่ารักมาก
อ๋อ สุดยอดสุดยอดซึ่งทั้งสองคนเคยร่วมงานกันไหมครับก่อนหน้านี้
ไม่เคยค่ะไม่เคย
หรือว่านี่เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยใช่ครับ
แต่โบเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตเขามา
อ๋อเหรอ
ใช่ที่ร้านอาหาร
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะน่ารักมากเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมาก
ไม่เจ๋งมากเออขอบคุณ
แล้วทอยเคยเต้นเพลงของโบหรือยังฮะแฟนผมน่ารัก
ครับ ชอบ
ลองดูสักคลิปหนึ่งนะฮะ
ก่อนจะเคยเต้น
ไวรัลแน่นอน
เคยฟังไหม
ฟัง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 ปกติใช่ฟัง
เขาเคยฟังอยู่แล้วตะกี้ไง
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้อ๋อครั้งแรก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่อเพลงอะไรคะ
เอามันเสร็จไปเพลงเดียวแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวรอฟังทั้งอัลบั้มได้เร็วๆนี้เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวไปแต่งชื่อเพลงก่อนครับ
อ๋อ อ๋อโอเคได้ค่ะ
ครับผม
โอเค
โอเค
ของโบนะคะก็ตอนนี้มีถ่ายทำละครค่ะ
ของโบ
ตอนนี้เดี๋ยวจะได้ on air เรื่องใต้เงาตะวันค่ะกับพี่หมากปริญค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องโลกหมุนรอบเธอทุกคนคะไปซื้อกันนะคะวันนี้เขามีโปรโมชั่น
อ่า ซื้อเลย ใช่ใช่
ซื้อเลยใช่ไหมคะทอย
ครับ
ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้องโอเค
โอ้ใช่
สุดยอดมากครับ ขอเสียงปรบมือดังๆขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเดอะทอยมากๆครับผม น่ารักน่ารักจากดิสนีย์
ใช่ค่ะ มีถุงเท้าเชือกผูกรองเท้า
เท้า
ชาร์ม แล้วก็ตุ๊กตา แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งนะคะ
มีสติกเกอร์ด้วยมีสติกเกอร์ที่จะมอบให้นะครับ
ใช่น่ารักมาก
ก็จาก 5 เจ้าหญิงโปรดของคุณแน่นอนนะฮะก็จะมีทั้งเบลจาก
ใช่ค่ะ
Beauty and the Beast นะครับ มีออโรราจาก Sleeping Beauty มี Ariel จากThe
แจสมิน
Little Mermaid มีเจ้าหญิงแจสมินจาก Aladdin
อืม
แล้วก็ซินเดอเรลล่าจากซินเดอเรลล่า
อ้าววู้
นี่
เก่งมาก
ความจำดีความจำดีนะฮะ ก็สามารถมาซื้อแล้วก็นำเนี่ยเชือกรองเท้าน่ารักน่ารักไป match กับรองเท้า Keds คู่โปรดของคุณได้เลยนะครับ ซื้อครบ 2,500 บาทเนี่ยก็รับไปเลยนะฮะทั้งเชือกรองเท้าถุงเท้าสติกเกอร์เป็นเซ็ต990 บาท หรือว่าถ้าเกิดว่าซื้อครบ 4,000 บาทเนี่ยจะมีตุ๊กตาให้ด้วยตะกี้เราลืมบอกมีตุ๊กตา
ใช่ค่ะตุ๊กตาน่ารักมากนะคะ
นี่ ใช่ ก็ชอบเจ้าหญิงคนไหนก็เลือกเป็นตุ๊กตานั้นได้เลยนะครับ
ได้เลย
วันนี้ถึง
ใช่
31 ธันวาคมนี้นะครับหรือว่า
เป็นของขวัญสุดพิเศษทางเคสนะคะทำกับดิสนีย์ค่ะ ใช่ วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของสาวเบลค่ะ
อืม อ่าเป็นสาวกแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่แล้ว
ใช่ชอบอยู่แล้ว จริงๆ ชอบทุกคนเลย ชอบสุดคือน่าจะออโรราปะที่บอกว่า
อ่า
ไม่เจอกันในป่า คืนนี้เลยเออชอบมาก
<laughs>
เออ
เมื่อกี้ได้ร้องเพลงประกอบละครดิสนีย์ด้วย
ใช่ประกอบก็คือเพลง Beauty and the Beast นะคะก็
ค่ะ
ยากมาก เพราะเป็นเพลงภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็แบบจะถูกเนื้อไหมนะไอ้ถูกเนื้อไม่เท่าไหร่ ถูกคีย์ไหมนะ
เฮ้ยไพเราะเพราะพริ้งอยู่
เขาต้องร้องกับทอย
อ่า
โอ
เออเป็นยังไง
ได้ซ้อมกัน้ไหม
ซ้อมกันเมื่อกี้ก่อนจะออกมาแล้วก็แบบ
เออเป็นยังไงบ้าง
เอาล่ะทอยจ้าช่วยเราด้วยนะ ถ้าเราเพี้ยนตรงไหนก็ลองทับเลยนะอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
ทอยก็บอกเหมือนกันว่าโบก็ช่วยทอยด้วยนะเราก็แบบอ้าว
ก็ ก็ดำน้ำมันไปสองคนก็รอด
เออ
ใช่ช่วยกัน
อ่ะ อ่ะทำถึงคอลเลคชันนี้มาเป็นไงบ้างคอลเลคชันนี้
อ่ะ คอลเลคชันนี้พิเศษยังไงบ้าง
คอลเลคชันนี้พิเศษมาก ๆ ตรงที่ว่าเขาเป็นของขวัญสุดพิเศษนั่นแหละค่ะที่ทำเพื่อทุกคนค่ะ แล้วก็มีแบบว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมด 5 คนเลย มีเบลออโรรา แจสมิน
มีแต่
สโนไวท์
ใครอีกนะสโนไม่มีสโนไวท์ปะ
ไม่มี
อ๋อไม่มี
อีกคนนึง
แอเรียล
แอเรียล
จัสมิน
อ่ะ ขาดอีกคนนึงนั่นแหละ
มาดูที่งานค่ะ
นั่นแหละมาดูที่งานนะคะทุกคนจัดอยู่ที่
เออ
Central World นะคะมากันเยอะๆ
อืม
อ่า
เพราะว่า 5 คนก็ยังจำไม่ได้เลย
โอเคอ่ะทำ
อ่าฝากกันใครสนใจใครสนใจ
ใช่ค่ะใครสนใจนะคะ เคสตอนนี้เขาก็มีแบบว่า
ไม่ติดต่อมา
ของขวัญสุดพิเศษให้ทุกคนค่ะมาดูกันได้มาเลือกกันได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคอลเลกชันแบบใหม่ๆ มาเพียบเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ มากันเยอะๆนะทุกคน ฉันไม่ติดแล้วกับแฟนฉันติดแกมากกว่า หัวใจตอนนี้ไม่ว่างเพราะมีเธออยู่ข้างๆนี่ไง เจอหน้ากันอยู่แทบทุกวัน เพียงแค่เธอไม่เบื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันจะตอบให้หายสงสัย วันแรกที่มาวันนี้จะไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง ว่าไง แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้ อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย เพราะมีแฟนก็หายตัวไปเลยนะไอ้เพื่อนก็ยังจำได้อยู่ไหมล่ะอ่ะใช่สิเมื่อก่อนอะตัวแทบติดกันเดี๋ยวนี้ก็ทักแชทกว่าจะอ่านตั้ง10วันตอนโสดนะเอ้าพี่กีค่ะ ตอนนี้แค่นัดเจอเธอจะกราบขอขมา